แอมสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะเคคุงนะครับทุกคนวันนี้แล้วก็ได้มาอยู่ในวันที่ 3 แล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า damage ของทุกคนนั้นเป็นยังไงกันบ้างนะครับ250,000 160,000 100,000 200,000 140,000 180,000โอ้โห ถ้าทุกคนจะ damage เยอะกันขนาดนี้ ผมว่าผมคงสู้ทุกคนไม่ได้แล้ว ถ้าทุกคนจะเก่งกันขนาดนี้นะครับ <coughs> มาเดี๋ยววันนี้นะผมก็จะไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ผมจะมาทำการบอกทุกคนในเรื่องกิจกรรมต่อไปที่จะเข้ามานะครับ ในวันที่ 24 นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นเวลาบ้านเราหรือเป็นเวลาของบ้านเขานะครับ เขาบอกว่าเป็นวันที่ 24 เดือน 4 เวลาตี 5นะครับ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่ามันเป็นที่บ้านเราหรือเป็นที่เวลาของเขานะครับ เพราะว่า <coughs> คร่าวๆเนี่ยคือประมาณนี้ เพราะว่าเหมือนอย่างในคลิปที่แล้วที่เขาบอกว่า <laughs> ปิดปรับปรุง 000 จนถึง 01 อย่างเงี้ย ผมก็เลยงงว่า ฮะ ปิดปรับปรุงตอนเที่ยงคืนจนถึงตี 1เหรออะไรเงี้ย ซึ่งในขณะเวลานั้นอ่ะ บ้านเราอ่ะ มันคือบ่าย 2เว้ย <laughs> บ้านเรามันคือบ่าย 2เว้ย ผมก็เลยงงว่ามันคือเวลาของต่างประเทศแน่ๆ จังหวะเนี้ย แล้วถ้ามีคนถามผมว่า พี่ครับ พี่ครับ อันเนี้ยมันเป็นเซิร์ฟเถื่อน หรือมันเป็นเซิร์ฟ แท้หรือเป็นเซิร์ฟอะไรก็แล้วแต่ ตอนเนี้ยทุกคนคงรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่ามันคือเซิร์ฟเถื่อน หรือเซิร์ฟลิขสิทธิ์ ถ้ามันไม่ใช่เซิร์ฟลิขสิทธิ์แท้ มันจะไม่มีภาษาไทย เฮ้ย ถ้ามันมีภาษาไทยแปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่ามันเป็นของแท้ไง ดูดิ มีหลายภาษาขนาดนี้ ใช่ไหม ไม่ได้มีแต่ภาษาจีนอ่ะ อะไรวะ <coughs> เอาใหม่ ไม่ได้มีแต่ภาษาจีนอ่ะ เมื่อกี้ผมพูดเลยว่า <laughs> โทษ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  และอีกอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> ยังมีคนที่ถามผมอยู่นะว่า พี่ครับ อันนู้นมันทำยังไง rune ตัวนี้มันแปลว่าอะไร ผมจะบอกทุกคนแบบนี้ครับ ง่ายๆเลยนะฮะ <coughs> ผมจะทำอะไรวะอันนี้ สมมติว่ามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย มันจะเป็นภาษานี้ใช่ไหมทุกคน มันง่ายมากเว้ย ตอนแรกอะผมก็คิดว่าเออว่ะ <coughs> เราสัญญากับ คนดูไว้ ผมสัญญาทุกคนว่าเดี๋ยวผมจะมาอธิบายเรื่อง rune ให้ฟัง แต่ตอนเนี้ยผมอะ <laughs> มัน ผมคงไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ผมคงไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเนี่ยทุกคนทำอย่างนี้ใช่ไหมแล้วกดภาษาไทยปั๊บ
A few moments later.
เนี่ยอะสมมติว่าพอมันเข้ามาแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นภาษาไทยใช่ไหมเป็นภาษาไทยทำไงต่อกดเข้าไปที่กระเป๋ากดเข้าไปที่สิ่งที่ทุกคนอยากรู้จิ้มเข้าไปเลย เนี่ย คือผมไม่ต้องมานั่งอธิบายแล้วว่ามันทำอะไรมันใช้ยังไงต้องเวลาไหน คือทุกคนสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเองได้แล้วอ่ะผมไม่จำเป็นต้องสอนแล้วอ่ะ เพราะว่ามันเป็นภาษาไทยแล้วไง มันเป็นภาษาไทยแล้วแล้วก็เข้าใจได้ง่ายแล้วอ่ะ ผมไม่จำเป็นต้องมานั่งอธิบายว่าเอ้ยอันนี้ใช้อีนะอันนี้ใส่ไอตัวนู้นนะไอตัวนู้นใส่ตัวนี้นะหรือ ทุกคนอยากให้ผมมานั่งอธิบายซ้ำ <laughs> ถ้าทุกคนบอกเฮ้ยพี่ผมรู้แล้วว่ามันเป็นภาษาไทยแต่ผมอยากให้พี่อธิบายอีกทีแบบละเอียดอะแบบเอาอันนี้ใส่อันไหนได้บ้างเอาอันนี้ใส่ตัวไหนแล้วดีบ้างอะไรเงี้ย พี่ช่วยมาแบบมาแนะนำได้ไหมพวกผมมารู้แล้วว่ามันคือภาษาไทยอะไรเงี้ย <laughs> ถ้าอยากให้ผมทำแบบนั้นได้เดี๋ยวผมแนะนำให้ นะครับได้เลยเดี๋ยวผมจะแนะนำตั้งแต่นี้เลย เอ้ยอันนี้ผมเคยแนะนำไปแล้วนะรูน เซิร์ฟนี้มันยังไม่มีเคมันต้องไปอีกเซิร์ฟเก่านะครับ อ๋อแล้วผมก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งคือการที่เราจะใส่ rune เนี้ยเห็นไหมตอนเนี้ย ถ้าทุกคนสังเกตดีๆนะครับมันยังไม่มีให้ใส่นะ เห็นปะ เห็นปะ เนี่ย มันยังไม่มีให้ใส่เนี่ยจะใส่ได้ก็คืออะไร7ดาวก็คือ2ดาวแดงนะครับ2ดาวแดงจะใส่ได้นะครับแล้วตอนนี้นะครับเกมมันเริ่มอัปเดตนะครับอัปเดตแบบเยอะมากๆเลยนะครับตอนนี้เอาผมก็มาเข้าเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับจะมีการอัปเดตอีกครั้งหนึ่งก็ตอนวันที่24เดือน4นะครับ ผมไม่รู้ว่าระยะเวลาที่เขาจะปิดเซิร์ฟเนี่ยคือตอนไหนนะครับแต่ว่าในกิจกรรมอ่ะมันจะเข้ามานะครับกิจกรรมคือตรงไหนคือตรงนี้นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นกิจกรรมอันนี้ที่หายไปนะครับคือตัวนี้นะและกิจกรรมใหม่ที่จะเข้ามานะครับทุกคนเตรียมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรผมจะเรียกผลสีทองกับผลสีฟ้านะครับใครที่เป็นสายเติมนะครับผมบอกเลยว่าคุณจะเก่งจนแบบไม่รู้จะเก่งยังไงเลยนะครับถ้าเป็นสายเติมนะเนี่ย ใครที่มีผลสีฟ้านะครับ คือสบายเลยนะฮะถ้าเป็นสายเติมคือยังไงก็โหด 100% นะครับส่วนสายฟรีนะครับสายฟรีผมแนะนำให้เก็บผลสีทองเอาไว้ เยอะๆนะครับทุกคน <coughs> มันจะเป็นอย่างนี้ <coughs> คือเนี่ยมันจะมีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับน่าจะแทนตัวนั้นส่วนใครที่มีผลสีทองเยอะก็โชคดีนะครับผมบอกไว้เลยว่าคุณจะโชคดีมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากิจกรรมเขาไม่ได้เลวร้ายอะไรขนาดนั้นนะกิจกรรมที่จะเข้ามาเหมือนอย่างเนี้ยเนี่ยถ้าคุณมีแบบเยอะๆเนี่ยโหผมแนะนำเลยถ้าใครมี 9,000 นะครับซื้ออันนี้นะ เนี่ยไอจาก 60,000 อ่ะทุกคนดูดิ 60,000 หรือ 9,000 อ่ะ ซื้ออันนี้นะครับทุกคนผมบอกได้เลยแล้วมันสามารถให้เราเลือกได้นะครับเลือกที่จะใช้ได้นะครับว่าเราจะได้ตัวไหนนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่า ทีมของคุณหนึ่งตัวละครของคุณจะเก่งมากๆเลยนะลงหอนะครับหอนี่สำคัญมากเพราะว่าในหอมันแจกของเยอะนะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อกิจกรรมนะที่จะเข้ามานั่นก็คือตัวละครใหม่นะครับเป็นตัวละคร New World นั่นคือจินเบนะฮะ จินเบจะเข้ามานะครับเป็นจินเบหลัง2ปีนะครับพูดง่ายๆคือจินเบ New World นั่นเองนะครับทุกคนและหลังจากกิจกรรมของจินเบจบไปนะครับ เดือนหน้าผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นต้นเดือนเลยไหมหรือจะเป็นกลางเดือนหรือจะเป็นเวลาไหน ตัวที่เข้ามาเนี่ย ทุกคนคงอาจจะแปลกใจมันคือไคโดเฮ้ยผมยังงงเลยอะไรวะไคโดจะเข้ามาเหรอผมก็เลยแบบยังไม่แน่ใจนะว่าใช่ไหมอันนี้คือเป็นข่าวโคมลอยนะ <laughs> ยังไม่แน่ใจนะครับว่าไคโดร่างเป็นร่างไหนเป็นร่าง หลัง2ปีหรือเป็นร่างตอนที่สู้กับเนกิมะไม่ใช่อะไรวะลูฟี่อะไรวะลูฟี่เกียร์5แล้วกัน <laughs> เนกิมะ ผมเรียกร่างเนกิมะแล้ว อาจจะเป็น ไคโดร่าง Hyper Beast หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจหรือจะเป็นไคโดร่างธรรมดานะครับก็ประมาณนั้นต้องรอดูอีกทีนึงแต่ตัวละครที่ผมอยากให้เข้ามามากที่สุดเลยนะฮะก็คือตัวนี้ นี่ โซเล่ของเรานะครับผมอยากให้เข้ามามากเฮ้ยคือแม่ง ผมคิดว่าถ้าแม่งเข้ามา ulti มันต้องแบบต้องตึงอ่ะต้องมี cutscene ซะหน่อยอะไรเงี้ยใช่ไหมใช่ปะ อาจจะมีนะเพราะว่าตัว cutscene แม่งน้อยมากเลยนะงงมากเลยนะทุกคน โอเคต่อไป <coughs> ไม่มีอะไรแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนกิจกรรมที่จะเข้ามาในวันที่24นะครับเดือน4นะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นจินเบย์ในรูปแบบไหน skill เป็นยังไงนะครับก็ให้ทุกคนเก็บสีทองเอาไว้เก็บสีฟ้าเอาไว้ถ้ามีนะครับถ้าเป็นสายเติมก็เก็บสีฟ้าไว้ถ้าเป็นสายฟรีก็ขยัน <laughs> นะครับประมาณนี้นะผมมาให้ทุกคนหายคิดถึงนะแต่ผมก็คง เดี๋ยวรออีกทีนึงนะเดี๋ยวเรื่องของการ PVP กับทุกคนเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับผม PVP แน่นอนนะฮะต่อให้ทุกคนจะพลัง 4-5 แสนนะครับ ผมก็จะทำการ PVP กับทุกคนแน่นอนนะ <laughs> แต่ตอนนี้นะครับพลังผมและตัวละครผม มันไก่กาปลากระป๋องมากเลย <laughs> มีแค่นี้ โอเคถ้ายังไงนะเดี๋ยว เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ กัดดูด บาย
Get any closer.